สวัสดีครับ ผมนายกิตติคุณวรกูล รหัสนักศึกษา 520144145 โปรแกรมวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา วันนี้ผมจะมานำเสนอ tip ในการอัดไฟล์ .winrar อย่างรวดเร็วนะครับ โดยปกติแล้วในการอัดไฟล์เอกสารเป็น .winrar เราต้องคลิกขวาที่ไฟล์เอกสารนะครับ เลือก add to ตามด้วยชื่อไฟล์เอกสาร .rar นะครับ เมื่อเราคลิกแล้วจะปรากฏไฟล์ .winrar ขึ้นมานะครับ เป็นชื่อไฟล์เอกสารของเรา ข้างในก็จะมีไฟล์เอกสารของเราครับ แต่วิธี tip ที่ผมจะนำเสนอ เป็น tip ที่รวดเร็วกว่า และสามารถแก้ไขตัดต่อเพิ่มเติมได้นะครับ โดยให้เพื่อนนะครับ คลิกขวาที่ Desktop นะครับ เลือกที่ New นะครับ เลือกไฟล์ .winrar ขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เพื่อนตั้งชื่อไฟล์ .winrar ตามที่เพื่อนต้องการนะครับ ในที่จะตั้งเป็น 1 2 3 4 นะครับ เมื่อตั้งไฟล์ .winrar เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนลากไฟล์เอกสารที่ต้องการเข้าไปใน WinRAR ได้เลยนะครับ วิธีนี้จะมีผลดีกว่าวิธีที่แล้วอย่างไรคือวิธีนี้นะครับ สามารถเพิ่มไฟล์เอกสารเข้าไปได้โดยเพื่อนๆสามารถลากเข้าไปได้อีกเลยนะครับ เราจะเข้าไปดูนะครับว่าไฟล์เอกสารก็จะเข้าไปเหมือนกันเลยนะครับ ในกรณีที่มีไฟล์เอกสารมากๆเพื่อนๆสามารถลากเข้าไปได้ทีละ2หรือ3 4อันก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ ก็จะปรากฏเห็นไฟล์เพื่อนๆลากเข้าไปใน .winrar นะครับ ส่วน tip นี้ก็ขอจบการนำเสนอ tip เพียงเท่านี้ครับ